A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 0819205353 หรือ 0989655964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422 สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ย่านเสรีไทย จะพาไปทานปลาดุกฟูผัดพริกขิง ที่ร้านนี้เลยค่ะ วิโรจน์โภชนา ร้านอาหารวิโรจน์โภชนา ตั้งอยู่ในซอยเสรีไทย 57 หมู่บ้านสหกรณ์แยก 40 ร้านเปิดมาแล้วกว่า 27 ปี ที่ร้านก็มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหัวปลาต้มเผือก กุ้งผัดพริกเกลือ แกงเห็ดเป็ดย่าง น้ำพริกลงเรือ ปลาทับทิมทอดตะไคร้ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเมนูปลาดุกฟูผัดพริกขิง โดยทางร้านจะใช้ปลาดุกฟูไซส์ใหญ่ เนื้อเยอะๆ ทำให้ตอนที่สับและนำไปทอดนั้น ออกมาฟูกรอบ แถมยังสามารถรักษาความหวานของเนื้อปลาได้อย่างดี อีกทั้งเครื่องแกงนั้นก็จะตำแบบหยาบๆ ทำให้คงกลิ่นรสของสมุนไพรไว้ได้ดี จะกินเปล่าๆ หรือจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยแน่นอนค่ะ ร้านวิโรจน์โภชนา เปิดขายเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 087-914-9339 หรือ 095-165-1615 อย่าลืมนะคะ นึกถึงปลาดุกฟูผัดพริกขิง ต้องที่ร้านวิโรจน์โภชนา รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat confirm ค่ะ